ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณฟังครูมา20ข้อ มันจะเกิดขึ้นได้ มันมีแค่3สิ่งเท่านั้น ที่คุณเอามาควบเข้ากัน แล้วคุณสำเร็จแน่นอนข้อแรก ให้คุณ แยกย่อยย่อยย่อยเป้าหมาย3แยก3ย่อย3เป้าหมาย แยกย่อยออกเป็น1ปี5ปีและ10ปี คนที่สามารถทำสำเร็จได้ภายใน 1-5 ปีคุณคือคน 5% คนที่ทำได้ภายใน10ปีคุณคือคน 10% ให้ไปเอากระดาษแผ่นใหญ่ๆ1แผ่นหรือไว้บอร์ดหรืออะไรก็ได้ให้ทำแยกย่อยอยู่3ก้อนข้อที่1ของเป้าปีแรกให้เขียนที่ง่ายที่สุดและใกล้ที่สุดอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆภายใน1ปี ช่องที่2 5ปีตัวใหญ่ๆเลย ทีนี้แหละภาพมันจะใหญ่ขึ้น พออัน5ปีให้คุณเขียนเป้าที่มันขยับมาจากปีหนึ่งอะค่ะ อย่าเอาเหมือนกันสมมุติว่าเป้าปีแรกอยากหมดหนี้ไอ้ฉันไม่มีอย่าพูดว่าอยาก ฉันมีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้วฉันอะไรเรียบร้อยแล้วมีคำว่าเรียบร้อยแล้วในปีแรกใน1ปีแรกพอ5ปีนะคะเป้าหมาย5ปีฉันมี100ล้านเรียบร้อยแล้วหรือฉันมี10ล้านเรียบร้อยแล้วไปปีที่10คุณต้องคิดจนแบบเฮ้ยเหลือเชื่อคุณเข้าใจไหมคุณต้องคิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นไป ได้ค่อนข้างยากอะค่ะ ฟังนะนี่คือคีย์ฉันมีธุรกิจพันล้านเรียบร้อยแล้วฉันมีเงินพันล้านเรียบร้อยแล้วฉันมีอะไรก็ว่าไปค่ะที่เวอร์เวอร์เวอร์แต่เชื่อว่าเป็นไปได้อะเข้าใจยัง ครูเชื่อว่านี่เป็นการสรุปที่ครูเรียนมาเกือบทั้งหมดนี่เชื่อว่าเป็นการสรุปสมองครูเลยก็ว่าได้นะคะทำไมต้องแยกเป้าหมายแล้วทำไมต้องให้เป้าหมายมันใหญ่ขึ้นฟังนะคะเป้าหมายในปีแรกมันจะเป็นเป้าหมายที่คุณคิดว่าคุณทำได้แน่นอนใจคุณไม่ค้านแล้วคุณเชื่อมันทำมันทุกวันเหมือนที่ครูบอกค่ะพูดทุกวันทำทุกวันเชื่อทุกวันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณรู้ไหมว่าใน1ปีอะค่ะมันจะมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณยืนยันว่ามันเป็นจริง สมมุติว่าใน1ปีนั้นคุณไม่ได้คุณเชื่อไหมอย่านอยเพราะเป้าหมายมันมี3ระยะบางคนค่ะตั้งเป้าหมายปีแรกไม่ได้เลยก็มีตั้งไป5ข้อ3ข้อไม่ได้เลย เขาปัดเป้าหมายนั้นทิ้งเขามาโฟกัสเป้าหมาย5ปีทีนี้คุณรู้ไหมว่าภายใน5ปีเขากลับได้อี3ถึง5ข้อนั้นมาอยู่ในเป้าหมาย5ปีแล้วแถมได้เป้าหมาย5ปีครบหมดเลยถ้าคุณทำเข้มข้นจริงๆ คุณเคยจนมาคุณเคยอยู่สลัมคุณเคยอยู่ห้องเช่าคุณเคยเป็นคนแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นอะไรที่คุณเคยเป็นมาก่อนนะคะภายใน10ปีถ้าคุณเข้มข้นคุณจะได้ทุกอย่างใน3ระยะนั้นค่ะ แค่ลองเชื่อและพัฒนาตัวเอง คุณได้สักข้อหนึ่ง ก็เป็นกำไรชีวิตแล้วค่ะ